ทำจนหน้าเสร็จแล้วลืมทาแล้ว
สวัสดีครับ การการทำอาหารประเทศอินโดนีเซียที่มีชื่อว่ากาโดกาโด
ที่กูไม่เตือนพวกมึงเพราะว่า
จัดทำโดย เด็กหญิงจุฑารัตน์ศรีหวงศ์
ที่กูไม่เตือนพวกมึงเพราะว่า
สอง เด็กหญิงอุศนียิ้มเครือทอง สาม เด็กหญิงณัฐฐาพรแสนคำ สี่ เด็กหญิงณัฐพรศรีสวัสดิ์
กูไปเลาะ
ห้า เด็กชายทศพลนำคา
ไปเลาะไหน
เสนอคุณครูงามพันธ์ศรีวิทยา
เลาะไหน
การทำอาหารที่มีชื่อว่ากาโดกาโด สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารประจำชาติอาเซียน ประเทศอินโดนีเซีย มีชื่อว่ากาโดกาโด มาดูส่วนผสมกันเลยครับ น้ำมะขามเปียก น้ำตาล ถั่วลิสงป่น ไข่ต้ม หนึ่งฟอง พริกแกง ข้าวเกรียบ กุ้งหรือข้าวเกรียบปลา ผักสลัด
บอกคุยเพราะ
ถั่วงอก ผักกะหล่ำปี ผักกาดขาว
พูดถึงลุงรออะไรก็นั่น
ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ
เอาเอาไปไว้
แครอท และหัวกะทิครับ ต่อไปนะครับ เราจะนำผักทุกอย่างลงไปลวก ในน้ำที่ร้อนนะครับ นำผักลงไปเลย
มึงต้องตัวหัวเราะเยี่ยอะไรกัน มีดอัดปาก
วิธีการต่อไปมาดูการทำน้ำซอสถั่วลิสงกันครับ ตอนแรกใส่หัวกะทิลงไป
โอ้ แล้วก็
คนหรือว่าอะไรวะ คนให้น้ำกะทิแตกมัน ใส่พริกแกงลงไป
ที่สุดประชาติเขาให้คนดูคนเดียวไปดู
คนให้เข้ากัน น้ำมะขามเปียกลงไปสองช้อนโต๊ะ แบบเข้มข้นนะครับ ใส่ถั่วลิสงป่น
ทีหลังไม่ต้องมารับกูมาก็ได้นะไม่ได้ช่วยอะไรเลย เปลืองน้ำมัน
น้ำตาลลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ ตอนต่อไป ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำซอสที่เราปรุงเสร็จแล้ว และนำของทุกอย่างวาง ลงบนจานและนำน้ำซอสใส่ตรงกลางด้วย